สวัสดีครับวันนี้พามาชมพระนะครับ ที่ผมมีอยู่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพระ สมเด็จพระพุทธเจ้านั่งอยู่นะครับผม นี่ก็จะเป็นเหรียญ สีทองนะครับผมที่มาดูด้านหลังนะเขียนว่าพระสมเด็จศรีเมืองทองนะครับผม ก็ข้างๆก็ได้มียันนะครับผม ด้านล่างก็ได้เขียนว่าวัด ต้นสนจังหวัดอ่างทองนะครับพ.ศ. 2535นะครับผมใครสนใจก็อย่าลืมทักมาได้นะครับ หรือว่าใครมีข้อมูลที่จะนำเสนอก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ